เทคนิคปิดการขายอสังหาผ่านทางโซเชียลมีเดียค่ะ เริ่มต้นนะคะ ตอบให้ได้สองคำถามนี้ก็รับรองว่าปิดการขายได้แน่นอนค่ะ คำถามแรกนะคะก็คือว่า why now ค่ะ หมายถึงว่าทำไมลูกค้าต้องซื้ออสังหาในตอนนี้ คุณต้องตอบให้ได้ก่อนนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยคุณก็ต้องไปดูด้วยค่ะว่าอะไรเป็นปมปัญหาที่อยู่ในใจลูกค้าณตอนนี้ อาจจะแบบกลัวไหมกู้ไม่ผ่าน คุณจะมีอะไรมาอุดรูรั่วตรงนี้ได้บ้างนะคะ กู้ไม่ผ่านคุณมี solution หรือทางแก้ปัญหายังไงให้กับลูกค้า อย่างกรณีถ้ากู้ไม่ผ่านเราจะได้เงินคืนหรือเปล่า ถ้ามี solution ตอบปัญหาให้กับลูกค้าตรงนี้นะคะ รับรองค่ะว่ามันจะปลดล็อกได้เลยนะคะทำให้ลูกค้าเนี่ยที่อาจจะไม่กล้าทักเข้ามา ไม่กล้าจองเข้ามา ก็จะได้จอง แล้วก็อาจจะได้กลายเป็นยอดโอนนั่นเองค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะยังอยู่ในช่องเรื่องของ why now อยู่นะคะ นั่นก็คือว่าทำไมต้องเป็นการตัดสินใจในตอนนี้ เรื่องที่ต้องตอบให้ได้ค่ะ แล้วจะกู้ได้ไหมอ่าอันนี้ก็อาจจะต้องมีฝ่ายในการดำเนินเรื่องของการทำสินเชื่อต่างๆ ให้กับลูกค้า เรื่องของการทำเอกสารต่างๆ อันนี้ก็จะต้องมีบริการตรงนี้ เพื่อที่ลูกค้าจะได้อุ่นใจได้ว่ารับรองว่าได้บ้านกลับไปสมใจแน่นอน อันนี้ต้องตอบโจทย์ลูกค้าด้วยนะคะ และอีกประเด็นนะคะ ต้องให้ลูกค้านะคะพุชนะคะให้ลูกค้ารู้สึกได้ว่าเขาต้องตัดสินใจณตอนนี้ค่ะ ด้วยราคาที่เย้ายวน หรือว่ามันหาไม่ได้อีกแล้วในปฐพีในราคานี้ มันจะเป็นตัวเร่งได้อย่างดีเลยค่ะ ให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจนะคะทำให้เราได้ลูกค้ามาสามารถปิดการขายผ่านทางโซเชียลได้นั่นเองค่ะ และเทคนิคนะคะ เรื่องของต่อไปก็คือ why me ค่ะทำไมลูกค้าต้องตัดสินใจเลือกแบรนด์ของเรา อย่างแรกค่ะ เราก็ต้องสื่อสารให้ลูกค้าทราบดีนะคะ ว่าโครงการเรานั้นมีจุดเด่นอะไรที่เหนือกว่าคู่แข่ง ไม่ว่าจะเป็นถนนที่ใหญ่กว่าคู่แข่งเข้าออกสะดวก สอง โครงการของเราเนี่ยเป็นโครงการจัดสรรอ่ะอาจจะได้เปรียบและกับโครงการที่ไม่เข้าจัดสรรแบบนี้คุณก็ต้องสร้างความน่าเชื่อถือนะคะ หรือโครงการของคุณอาจจะมีส่วนกลางที่ใหญ่กว่าคู่แข่ง อย่างนี้ก็อย่าลืมนำมาเคลมนะคะ เป็นจุดเด่นของโครงการคุณได้ นี่แหละค่ะ เป็นจุดที่คุณต้องนำเสนอลูกค้าให้เห็นถึงความแตกต่าง แล้วก็อย่าลืมนะคะ ที่จะสร้างความน่าเชื่อถือไปด้วย อย่างเช่นว่าโครงการของคุณนั้นตอนนี้กำลังอยู่ก่อสร้างส่วนไหนไปแล้ว อัปเดตความคืบหน้าก่อสร้างให้ลูกค้าก็รับรองได้ว่าคุณจะทำให้ลูกค้าเนี่ยเชื่อมั่นในแบรนด์คุณได้ แม้ว่าแบรนด์คุณเองนั้นอาจจะเป็นรายย่อยนะคะ ที่กำลังฟัดอยู่กับรายใหญ่อยู่ รับรองค่ะเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะคะ ชนะแน่นอน เพราะว่าแพรลินเองนะคะ ก็เป็นรายย่อยเหมือนกัน แต่ก็เคยฟัดชนะกับรายใหญ่มาแล้วนะคะ เอาเทคนิคนี้ไปใช้รับรองว่าสร้างยอดขายได้แน่นอนค่ะ ดังนั้นแล้วสำหรับใครนะคะที่อยากจะเรียนรู้เรื่องการตลาดนะคะ ก็มาพบกันได้ที่วันที่ สิบแปด สิบเก้า พฤษภาคมนี้ค่ะ เดี๋ยวแพรลินนะคะ จะมีจัดสอนเทคนิคการทำการตลาดอสังหาโดยเฉพาะเลยนะคะ มาเลยนะคะ ท่านเจ้าของโครงการหรือว่านักการตลาดด้วย มาเรียนกันให้ครบเลยนะคะ สองวันเต็มค่ะ เรียนรู้เรื่องของการตลาดอสังหานะคะ เจาะลึกเลยทั้ง เรื่องของการทำ TikTok นะคะ โดยเฉพาะเรื่องของอสังหาโดยตรง ต้องเรียนรู้อย่างนี้ค่ะว่า TikTok เองเนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มที่นิยมใช้กันมาก แต่ในภาคอสังหานั้นมีการใช้ที่แตกต่างจากสินค้าทั่วไป ดังนั้นแล้วอะไรคือความแตกต่างในการใช้ TikTok ของภาคอสังหา ต้องมาเรียนรู้ค่ะ เรียนรู้กับครูพี่แอมนะคะ ซึ่งเป็นรุ่นพี่ของแพรลิน และเดี๋ยวแพรลินก็มาสอนด้วย เทคนิคการทำ content สำหรับภาคอสังหาโดยเฉพาะนะคะ เรียนรู้เจาะลึกกันเลยทีเดียว หนึ่ง วันเต็มค่ะ แล้วก็แพลตฟอร์มที่สองนะคะ นั่นก็คือแพลตฟอร์ม Facebook ค่ะ อันนี้นะคะ มาเรียนเจาะลึกเทคนิคการยิง ad ฉบับเอเจนซี่อสังหาที่ทำยอดขายนะคะ เรื่องของการยิง ad อสังหาเนี่ยต่อปีนะคะ โอ้โหทำยอดเนี่ยหลากหลายสิบล้านเลยค่ะ ก็ต้องมาดูนะคะว่าเวลาอสังหามหาชนเนี่ยเขายิง ad เนี่ยเขาใช้เทคนิคกลยุทธ์อะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาถอดสูตรสำเร็จของมหาชน ให้นักพัฒนาอสังหาคนรุ่นใหม่เนี่ยได้เรียนรู้กันนะคะ การันตีด้วยผู้เรียนจากรุ่นที่ผ่านมานะคะ เมื่อรุ่นก่อนนี้รีวิวเพียบเลยนะคะ เนื้อหาดีแน่นอน ถ้าเกิดใครเรียนแล้ว รู้สึกว่ารู้อยู่แล้วเอาเงินคืนไปได้เลยค่ะ เพราะรับรองว่าเนื้อหาอัดแน่นแล้วก็ไม่เคยรู้มาก่อนแน่นอน แล้วไว้พบกันวันที่ สิบแปดสิบเก้า พฤษภาคมนี้ค่ะ